สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มือกลอง
มื้อนี้วันที่ 3 มกราคม 2567 นะครับ
ค่ะ
ปีใหม่มาคราวเดียว มื้อวันที่ 3 แล้วพี่น้องนะครับ
มื้อนี้ก็สิเป็นอีกมื้อที่เฮาจะตามไปถ่ายคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่บ้าน
บ้านกงพาน ตำบลก้านเหลือง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง
<laughs> พี่น้องเอ้ย
แก้มแดงใจวายเลย
มื้อนั้นไปบ้านอ้อมแก้ว กับตำบลก้านเหลือง อำเภออุทุมพรพิสัย
มันแปะๆ กันเพิ่นว่า
บ้านแปะกันนะคะ
ตำบลเดียวกันมันก็จะแปะกันซั่นตั๊วเนาะ
พี่น้อง สิถ้าเบิ่งพลัง FC พลังฮักของพี่น้องนะคะ ว่าบ้านแปะกันนี่เนาะ อยู่ติดกัน อยู่ใกล้กัน บ้านอยู่ใกล้ๆ ละแวกเดียวกัน ตำบลเดียวกัน
บ่ห่างกันปานใดแล้ว
บ่ปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าคนสิส่ำใดเนี่ย เอา มื้อแลงนี่ถ้าลุ้นเบิ่งจ้ะ
ศรีสะเกษได้ชื่อว่าเพชรบ้านแพงพอแฮงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
จังใดก็ไปคือเก่าเนาะ
อ้อมแก้วมื้อนั้นก็คนหลายหลาย
คนหลายแม่น
เพราะฉะนั้นกงพานมาแลง
อย่าให้น้อยหน้าอ้อมแก้ว <laughs> ผู้ที่เบิ่งอยู่อ้อมแก้วแล้ว พี่น้องทั้งอ้อมแก้วก็ต้องมาซอยกันเด้ว่าตานี่
ยังอยู่ในบรรยากาศของช่วงปีใหม่พี่น้อง
แม่น จ้ะ
พี่น้องเฮากับม่วนกุ๊บคือเก่านะครับ
จ้ะ ไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงเนาะ
แต่ว่าเห็นคลิป
สำพอ
แวบๆ เมื่อกี้
จ้ะ คลิปเดียวกันบ่
พ่อโจ
นั่น
พ่อโจบุกบ้านอีหล่าเพิ่นว่า
เพิ่นมาตะเวนขนาด มาตะเวนขนาด มาบ้านลูกสาว
คฤหาสน์กลางทุ่งนาเพิ่นว่า
พ่อโจ พ่อนนท์ ทีมงานแมวล่า มากันเบิดเลย
นั่นล่ะ
มากัน มาฮอดบ้านฮอดเฮือน ถามพ่อเอกแหม ข้องใจอยู่
มานี่ ว่าซั่น มาถามบ่
ข้องใจอยู่ มาฮอดก็ถามเลยแหม ข้องใจว่างานวันที่ 12 มกราคมบ้านหนองคูเนี่ย ผู้ใดก่อจ้างว่าซั่น
ก็สิพี่น้องบ้านหนองคูตัวจ้าง สิถามเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ มาถามเฮ็ดหยัง สิลดราคาให้อยู่บ่ฮะ จาก
ผู้จ้างก็
350,000 เหลือ 200,000
ผู้จ้างก็อีหล่าอุ๋งอิ๋ง
สิลดราคาให้บ่หรือจังใด พี่น้องหนองคูจ้างบ่ลดราคาให้บ่
ผู้จ้างก็คืออีหล่าอุ๋งอิ๋ง แม่น้อยพ่อเอกนี่ละ จ้างมาทำบุญบ้าน บุญผ้าป่า บุญวัด
คู
บุญวัด เพราะว่าพระครูเนาะ พระครูคือหลวงลุงน่ะ เพิ่นก็เป็นพระครูที่ดูแล เพิ่นเป็นพระครูบ่ เขาเอิ้นพระครูบ่ เอิ้นหลวงลุงซะเนาะ
หลวงลุง
เอิ้นหลวงลุงซะพี่น้องค่ะ เพิ่นกะดูแลเบิ่งแยงมาโดยตลอด ตั้งแต่อีหล่า กะคือยังบ่ทันมีหยังพุ้นล่ะเนาะ ก็ไปวัดไปหยังตลอด หรือว่ามีงานวัดงานหยัง อีหล่าไปซอยฮ้องเพลงไปหยัง หลวงลุงเพิ่นกะเบิ่งแยง
ก็ซอยตลอด ไปวัดมักเฮ็ดบุญแต่ใดเนาะ อีหล่าก็ได้
จ้ะ บัดตานี้พอมีบุญกฐิน บุญผ้าป่า บุญโน่นนั่นนี่ เพิ่นก็เลยอยากจะหาแนวมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ได้ม่วนนำกัน ก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหล้วเนาะ 12 มกราคม งานบุญผ้าป่า บัตรแข็ง
แข็ง 5,000 ใบ ได้ข่าวว่าเบิดแล้วบ่สาวน้ำยืน
พ่อเอกเด้ พ่อโจถามนั่นเด้ เจ้าบ่ได้ฟังบ่ในคลิป พ่อเอกว่า คาดว่าเบิดว่าซั่น เพราะว่าก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้สองสามมื้อ เพิ่นก็ประกาศปิดเด้ ปิดรับไปก่อน เพราะว่าย้านเคลียร์บ่ทัน คือย้านมันเกินจำนวนนะคะ แล้วมันสิมีผู้บ่ได้ผู้หยังจังซี้ เพิ่นเลยขอปิดรับไว้ก่อน
ย้านมันโอนเงินมาเกินจำนวนบัตร
แม่น เนาะ ขอเคลียร์แล้ว ถ้ามันขาดมันเหลือจังใด จังเพิ่มเติมเอา จังส่งข่าว
เพราะว่าแต่ละคนนี่ข้อยเห็น ค่ะ สาวน้ำยืน
ค่ะ
คนเดียว 10 ใบ คนเดียว 20 ใบ คนเดียว 25 ใบ คนเดียว 30 ใบก็มี
มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็ต่างทำบุญ
แม่น
ผู้ใดก็ ส่วนหลายที่โอนมา พ่อเอกยังเว้าเลย ส่วนหลายที่โอนมาน่ะคือบ่ได้มาเด้ คืออยากทำบุญ แล้วก็อยากเก็บบัตรไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่ามีคำอวยพร มีลายเซ็นของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง พี่น้อง
เป็นโอกาสพิเศษเนาะ ค่ะ เนื่องในช่วงปีใหม่พอดีนำเฮ็ดบุญนำกันพร้อม
ค่ะ ค่ะ
12 มกรา
บุญบารมีสูงอีหลีพี่น้อง นี่ล่ะ บ่อยากเชื่อหลายเนาะ คือพลังฮัก พลังฮัก พลังบุญที่พี่น้องได้ฮู้จักกันกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
นอกจากบอสโจบุกบ้านอีหล่ามื้อนี้แล้ว 12 นี่ เอฟซีสิบุกแบบถล่มทลายเลยเด้สาวน้ำยืน
มันก็อยู่แล้วเนาะ มันก็อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นมื้อที่นัดรวมพลอีหลีจริงๆ
แม่น
แล้วว่าแม่นงานเปิดปิดฤดูกาลพุ้นแล้วเนาะ
ห่วย
ความยิ่งใหญ่ ความแบบ
เห็น
พลัง จองรถ เอฟซี
บัส นะ รถตู้อีหยังกันสนั่นพรั่นพรึงเลย
แม่นบ่ เตรียมตัวมากันสนั่นเลย ก็ถือว่ากราบหัวใจพี่น้องอีหลีค่ะ กราบหัวใจพี่น้องเอฟซี ทั้งพลังฮักที่ร่วมทำบุญ ทั้งผู้ที่แบบซื้อบัตร ผู้ลางคนบ่ได้ซื้อบัตรเด้ มาทำบุญ คือในส่วนนี้เนี่ย ถ้าผู้ใดโอนมาทำบุญหรือว่ามาร่วมทำบุญเนี่ย คือทำได้ตลอดในส่วนนี้พ่อเอกว่า
ถึงแม้ว่าบัตรแข็งจะเต็มแล้วนะครับ
แม่น คือในส่วน
บัตรหน้างานยังมี บุญผ้าป่า แล้วก็ใครที่จะร่วมทำบุญเนี่ยก็ยินดีตลอดนะ
แม่น บุญผ้าป่ายินดีตลอดนะคะ แม่น แต่ในส่วนบัตรแข็งนะพ่อเอกเพิ่นว่า เดี๋ยวพอก่อน พักไว้ก่อน เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน ถ้ามันเหลือมันหยังจังใด เดี๋ยวจังสิส่งข่าว แต่สาวน้ำยืนว่าเรื่องเหลือนี่บ่มีดอกพี่น้อง มีแต่ <laughs> เพิ่มอีกได้บ่ จัก 5,000 ใบ <laughs> เพิ่มอีกได้บ่ จังซี้ คืออยากได้จังซี้เนาะ ส่วนหลายสิเป็นแบบนั้น กะมื้อนี้พ่อโจเพิ่นกะมา คือสิม่วนกรุบทีบละมื้อนี้ เพราะว่าถ้าพ่อเพิ่นได้มาฮอดหั่นล่ะ แฮ่งมาพร้อมทีมแมวล่าซะละบัดตานี้ บ่เหลือเรื่องความม่วน เตรียมหัวโลดพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่นำเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ 12 มกราคมนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับ เอฟซีพี่น้องบ้านเฮา
ค่ะ
อยากมาร่วมบุญนะครับ อยากมา ร่วมงานช่วงแลงช่วงกลางคืน
ค่ะ
นะครับ ยินดีเลยนะครับมาเลยนะครับ
ค่ะ กะถ้าม่วนนำกัน แล้วก็เตรียมตัวพ้อกัน เป็นมื้อนัดหมายกับเอฟซี แต่ว่าเห็นหลายๆคนมื้อนี้เนาะ เพิ่นมาบ้านตั้งแต่ช่วงปีใหม่เนาะ ก่อนปีใหม่ว่าซั่นเถาะ แล้วปีใหม่ มื้อนี้เพิ่นจะเดินทางกลับจังซี้ เพิ่นก็แวะไปบ้านอีหล่าก่อน ไปทำบุญไปหยังก็หลายนะคะ หรือบางคนพ่อเอกบอกว่า คือจั่งมาตั้งห้วยทับทันบ่ สาวน้ำยืนเห็นคลิปหนึ่ง พ่อเอกบอกว่าก็มื้อแลงเบิ่งก่อนจั่งเมือ <laughs> จั่งลงกรุงเทพ
มีหลายอยู่ได้ล่ะ มื้องานอยู่ที่
จั่งลงกรุงเทพฯ ว่าซั่น
มื้องาน มื้อใดที่เฮาไปนั่นนะ ที่ว่ามาบ้านแล้ว
มาธุระ
รู้ว่าสาวน้อย ฮู้ว่าอีหล่ามาแสดงอยู่ใกล้ๆบ้านนี่
ก็ไปเบิ่งก่อน
ลางานเลยเด้ ลางานต่อเลย คือมาเป็นกำลังใจก่อนจั่งกลับจั่งซี้นั่นนะ
สะออน ออนซอนความฮักหลายเนาะ ออนซอนความฮักหลาย แล้วก็ออนซอนพลังฮัก พลังความฮักนี่ล่ะนะคะ จากพี่น้องสู่ผู้สู่คน
บ้านเฮาก็ว่าความฮักความแพง
แม่น แล้วก็ร่วมเฮ็ดบุญนำกันนี่ล่ะพี่น้องค่ะ มาบุญใดพี่น้องค่ะ บุญต่อบุญตั๊ว เนี่ย ผู้ลางคนบอกว่าปีใหม่เนี่ย ให้พ่อโชคดีเด้อ ให้แม่โชคดีเด้อ แม่สิไปเฮ็ดบุญนำ เพิ่นก็โชคดี มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หรือว่าโชคเพิ่นสิดีอยู่แล้วก็บ่ฮู้นะ แต่เพิ่นได้เว้าไว้แล้วเพิ่นก็มาเด้
ก็ดีเด้ล่ะ ก็ได้มาร่วม
ก็ได้มาร่วมบุญ เดี๋ยวมันก็จะโชคดีอีก เดี๋ยวมันก็จะมาร่วมบุญอีก
เพราะว่าลางคนนี่โชคดีหว่างปีใหม่ มาใกล้บ้านอีหล่า
แม่น
บัดกลับไปแล้วบ่ได้มาก็มี ก็เลยมาเฮ็ดบุญไว้ก่อนจังซี้
เพราะฉะนั้นก็ได้เฮ็ดบุญได้หยังจังซี้นำกันไปเรื่อยๆ พี่น้องค่ะ
ดีแล้ว
ค่ะ มื้อนั้นเด้ มื้อที่ว่าเพิ่นเลี้ยงเพลอยู่บ้านน่ะเนาะ มื้อนั้นก็มีทีมงานพ่อฮักแม่ฮักอีหยังมา กะอันรถพระเอกต้นวิมลชัยน่ะมาดับอยู่หั่น ก็พากันหมานไปตามๆกัน หมานนะคะ ไม่ใช่หมานะคะ
หมานั่งอยู่นี่ล่ะ
หมานไปตามๆกันเดี๋ยวเพิ่นก็มีความสุขเนาะ ก็ร่วมเฮ็ดบุญ เดี๋ยวเฮ็ดบุญแล้วเดี๋ยวก็หมานอีกพี่น้อง โชคดี
มื้อนี้อยู่นำกัน มีคนหมานฝากมาลัยมาให้อีหล่า 500 นั่น ใช่ อย่าลืมนะเจ้า
พ่อสันตินะคะ จากเมืองเลยค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณหลายๆ เพิ่นกะ เพิ่นฝากซื้อบัตรบัตรหนึ่งนะคะ ใบบัตรแข็งนั่น แล้วก็อีก 500 โอนเป็นมาลัยออนไลน์ให้อีหล่า เป็นมาลัยให้อีหล่า สาวน้ำยืนก็รับปากเพิ่นว่าเดี๋ยวเฮ็ดมาลัยน้อยๆให้ใส่แขนให้อีหล่ามื้อนี้ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อสันตินะคะ เขียนชื่อเพิ่นไว้อยู่นี่ 500 บาท มื้อแลงนี่ก็สิเฮ็ดมาลัยน้อยๆ ไปใส่มือให้ลูกสาวเด้เนาะ
หรือผู้ใดอยากตื่มให้เป็นพันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยเนาะ อันผู้หมานเนาะ ผู้หมานแม่นบ่
ผู้ใดอยากตื่ม เอ้า ทักมาสิเฮ็ดไปร่วมกันเลยนี่เป็นพันหนึ่งจังซี่นั่นนะ
จ้ะ บ่ ต้องแยกชื่อ ต้องแยกชื่อ
ก็บ่เป็นหยัง ก็เขียนชื่อไปทีหลัง เขียนเป็นแถว
เขียนชื่อติดเอาคือเพิ่นนี่ว่า แม่น เอาพี่น้องคะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ก็คือดีใจนำเพิ่น ขอบคุณหลายๆ กับพี่น้องค่ะที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สำบายดีครับ